ชื่อเสียงระดับโลก ฮันดก นาฬิกาฮันดกรุ่นใหม่ปี สองพันสิบห้า วางตลาดพร้อมกันเกาหลีไทย ความกระทัดรัดกับดีไซน์สุดคลาสสิก ได้รับความชื่นชมมายาวนานกับการใช้งานเยี่ยมและความทนทาน มีการส่งออกมากจนได้รับรางวัลจากท่านประธานาธิบดี เคยส่งออกในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องนาฬิกาอย่างสวิตเซอร์แลนด์ bezel ประดับด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ สิบสี่ เค หรือ สิบแปด เค แต่ถึง ยี่สิบสี่ เค ทองคำบริสุทธิ์ที่ทำให้โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความสวยงามของ limestone สิบสอง ชิ้น หน้าปัดลายขวางประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบ Movement ของบริษัทเซโกญี่ปุ่น ที่ถือเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความแม่นยำของเวลา และสามารถกันน้ำได้ถึงแรงดันน้ำระดับ สาม Sapphire Glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก ตัวเรือนทำจากสแตนเลส ทนเหงื่อและไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea มาเป็นเจ้าของนาฬิกาล้ำค่านี้กันเถอะ นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ On Shop ค่ะ วันนี้อยู่กับอ้อนิสารัตน์ศิลเลิศค่ะ
ครับ และผมเอรัตวิทย์พิราสราโรจน์นะครับผม คุณผู้ชมครับ เห็นเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับ แต่งตัวมาหรูหราขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวมีงาน มีงานหรูที่จะต้องไปร่วมงานกันนิดนึง เรียกว่าเป็นคนของสังคมนะฮะ
ถูกต้องนะคะ วันนี้
<laughs> นะ
เราก็เลยแต่งตัวหรูหราสักนิดหนึ่ง
แต่การแต่งตัวหรูหรานี้เนี่ยนะครับผมที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเรื่องของ accessory
ค่ะ
ใช่ไหมครับ หรือว่าเครื่องประดับเนี่ยนะครับที่จะเสริมสร้างบุคลิกของคุณเนี่ยนะครับให้ดูดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนอกจากเพียงแค่ชุดหรือว่าเครื่องแต่งกาย
ใช่แล้ว
นะบางคนต้องมีเป็นสร้อย
ค่ะ
เป็นข้อมือ
ใช่แล้ว
นะครับต่างๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับจะมีเรียกว่าติดตัวเลยอะไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
นั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง แล้วเวลาคุณจะไปออกงานหรูๆเนี่ยนาฬิกาธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราใส่ไปไม่ได้นะ
ค่ะ ไม่ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของบุคลิกก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ ครับ
แต่ส่วนหนึ่ง accessory ที่พี่เอกได้บอกไปเรื่องของนาฬิกา มันก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณได้เหมือนกันค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
วันนี้
วันนี้เรามาพร้อมกับความหรูหราแบบนี้
ครับ อืม
นะคะ พลาดไม่ได้ที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ กับเรื่องราวดีๆนะคะ นั่นก็คือ นาฬิกาฮันดกอันนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
เรือน นี้ที่เราทั้งสองคนใส่อยู่นี้นะครับ
ใส่อยู่ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่าหรูหราแค่ไหน
อืม
นะคะ โอ้โห ใส่แล้วรับรองว่าเหมือนผู้บริหารนะคะ
<chuckles>
หรือว่าบางทีออกงานสังคมนะคะเรียกว่าไม่อายใครเลยพี่เอก
ครับ ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนเตรียมตัวที่จะไปงานเราจึงต้องมีนาฬิกาที่คู่ควรกับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ในการที่จะออกงานดีๆแบบนี้ไปด้วย เอาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า
ค่ะ
แล้วนาฬิกาฮันดกเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรกันบ้างครับ
นาฬิกาฮันดกนี่นะคะ เป็นนาฬิกาที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ เรียกว่าเป็นประเทศที่ผลิตนาฬิกาฮันดกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จากตัวเรือนนะคะ
อืม
ความหรูหราแบบนี้ นาฬิกานี้ค่ะ มีความยาวนานเหนือกาลเวลาอีกพี่เอก
ครับ
เพราะว่านะคะ บริษัทนี้ค่ะ ได้ผลิตนาฬิกามากว่า เจ็ดสิบ ปีพี่เอก
โอ
ตั้งแต่ปี
้
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เรียกว่ามีประสบการณ์ทางด้านของดีไซน์
ครับ
รวมไปถึงคุณภาพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพ อย่างบริษัทนาฬิกาฮันดกนี้เนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับก็เคยเรียกว่าเป็นการผลิตชิ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กับบริษัทนาฬิกาชั้นนำอย่าง Timex Bulova แล้วก็ โอ อี เอ็ม ด้วย
โอ้โห
ที่สำคัญนะครับ เคยเป็นบริษัทที่มีการส่งออกไปยังประเทศที่มีชื่อเสียงที่สุดทางด้านนาฬิกา นั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ
สวิตเซอร์แลนด์โอ้โหพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ต้องพูดถึงนาฬิกาเลย
อืม
แต่ว่าประเทศเกาหลีของเราได้นำเข้านะคะ เรียกว่านาฬิกาล้ำค่านั่นก็คือฮันดกที่เรากำลังใส่อยู่นี่นั่นเอง
ครับ อืม
สำหรับตัวเรือนของฮันดกนะคะพี่เอก
ครับ
มีความล้ำค่ายิ่งกว่าค่ะ
ยังไงครับ
เพราะว่าวัสดุนะคะได้เคลือบนะคะทองคำบริสุทธิ์นะคะจำนวน ยี่สิบสี่ กะรัตด้วยกัน
โอ้
นอกจากความล้ำค่าแล้วยังเลอค่าด้วยประดับประดาด้วยความแวววาวด้วยนะพี่เอก
อืม
นั่นนะคะทำให้เราเห็นถึงความเรียกว่าแวววาว แล้วหลังจากนั้น
หรูหรา ความหรูหรา
จริงๆหรูหราใช่ค่ะนอกจากนั้นดีไซน์ก็ยังทันสมัยด้วย
อืม ถูกต้องครับ
ค่ะ
และเมื่อพูดถึงนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการตรงต่อเวลา
ถูกต้อง
และนี่แหละครับผม บริษัทนะครับผมที่เป็นบริษัทชั้นนำนะครับอย่างเซโก้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเซโก้นี่นะครับแปลว่าแม่นยำ
ใช่แล้ว
มีอายุยาวนานถึงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็มีการไว้วางใจให้กับนาฬิกาฮันดกเนี่ยนะครับได้ใช้เซโก้
ค่ะ
Movement
โอ้โห
คือหมายถึงว่าอะไรรู้ไหมครับ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับจะมีเวลาในการคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกิน ห้า วินาทีอย่างแน่นอน
ห้าวินาที
นะถือว่าน้อยมากๆ
โอ้โห
และที่สำคัญนี้เนี่ยนะครับก็มีการประกวดกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่สวิตเซอร์แลนด์ถึงวิศวกรรมทางด้านของชั่วโมง
ค่ะ
นาฬิกาฮันดกนี้ก็ได้คะแนนที่ดีที่สุดด้วยครับ
โอ้โห เรียกว่าการันตีถึงคุณภาพขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
พูดถึงราคาและความล้ำค่าแบบนี้ความทันสมัยแบบนี้
อืม
วันนี้ On Shop ของเรามีความล้ำค่ามาฝากคุณผู้ชม
ครับ
กับนาฬิกาแบบนี้นะคะฮันดกนำเข้าจากประเทศเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งของพี่เอกทั้งคุณผู้ชาย
ใช่ครับ
รวมไปถึงคุณผู้หญิงนะคะในวันนี้อยากจะเป็นเจ้าของกาลเวลาเหนือความล้ำค่าแบบนี้
อืม
อย่าพลาดนะคะ เป็นของฝากให้กับวันครบรอบวันแต่งงาน หรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
ได้เลย
หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะเป็นเจ้าของความล้ำค่าแบบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายท่านใดที่กำลังชมรายการของเราอยู่ แล้วคุณอยากจะเป็นเจ้าของนาฬิกาฮันดกนี้ ด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราตอนนี้ได้เลยครับโชนานาเซโย
ชงโฮฮาเซโย
แบรนด์ชั้นนำของอุตสาหกรรมนาฬิกาเกาหลีฮันดก ดีไซเนอร์มืออาชีพกับอุปกรณ์ที่ออกแบบให้มีความทันสมัย แม้เหงื่อออกก็หมดความกังวลเรื่องลอก เพราะว่าชุบด้วยทองคำบริสุทธิ์ ไอ พี จี ยี่สิบสี่ กะรัต Sapphire Glass ที่ไร้จุดบกพร่อง ใช้ชีวิตได้เต็มที่ไร้ความกังวลเรื่องการเป็นรอย เป็นนาฬิกากันน้ำ แม้ตอนอาบน้ำด้วยฝักบัว แรงดันระดับ สาม ก็ไม่ต้องถอด
นาฬิกาฮันดกชุบทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค นวัตกรรมจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ bezel ประกอบด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ สิบสี่ เค หรือ สิบแปด เค แต่ถึง ยี่สิบสี่ เค สัมผัสใหม่กับสินค้าที่เกิดจากดีไซเนอร์มืออาชีพกับผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกา bezel ประดับเพชรที่เป็นที่ยอมรับของนาฬิกาและแบรนด์ดัง ความหรูหราของหน้าปัดลายขวางที่ประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบความสวยงามตัวเลขที่ประดับด้วย limestone เพิ่มความหรูหราด้วยการชุบเรือนด้วยทองบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค ทองบริสุทธิ์ไม่มีลอก ความหรูหราที่ทนทาน แบรนด์กับสัมผัสที่สวมข้อมือทั้งนิ่มและเบา นวัตกรรม Movement ที่แม่นยำเรื่องของเวลาของบริษัทเซโกญี่ปุ่น Sapphire Glass Sapphire Glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก No เลนส์พิเศษของฮันดกทำให้สามารถดูวันที่ได้อย่างชัดเจน แม้จะโดนน้ำก็หมดกังวลด้วยความสามารถในการกันน้ำ ใส่เบาสบายรู้สึกเหมือนฮันดกเป็นหนึ่งเดียวกับข้อมือ ความหรูหราที่มาพร้อมกับสมรรถภาพการใช้งานไปพบกันเลย นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ชื่อเสียงระดับโลกฮันดก นาฬิกาฮันดกรุ่นใหม่ปี สองพันสิบห้า วางตลาดพร้อมกันเกาหลีไทย ความกระทัดรัดกับดีไซน์สุดคลาสสิก ได้รับความชื่นชมมายาวนานกับการใช้งานเยี่ยมและความทนทาน มีการส่งออกมากจนได้รับรางวัลจากท่านประธานาธิบดี เคยส่งออกในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องนาฬิกาอย่างสวิตเซอร์แลนด์ bezel ประดับด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ สิบสี่ เค หรือ สิบแปด เค แต่ถึง ยี่สิบสี่ เค ทองคำบริสุทธิ์ที่ทำให้โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความสวยงามของ limestone สิบสอง ชิ้น หน้าปัดลายขวางประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบ Movement ของบริษัทเซโกญี่ปุ่น ที่ถือเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความแม่นยำของเวลา และสามารถกันน้ำได้ถึงแรงดันน้ำระดับ สาม sapphire glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก ตัวเรือนทำจากสแตนเลส ทนเหงื่อและไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea มาเป็นเจ้าของนาฬิกาล้ำค่านี้กันเถอะ นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์